น้อมกราบคติธรรมคำสอนองค์พระชินวรตรัสไว้ดีแล้ว สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับ Like สาระ Channel ในวันนี้น้อมนำเสนอธรรมะในหัวข้อดวงเฮงบูชาไข่แปดฟองเรียกเงินเรียกทรัพย์จากปากคุณยายดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งรับโชคสิบสองล้าน เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์มีเศรษฐีใหม่ถูกรางวัลที่หนึ่งรับโชค สิบสอง ล้าน คือนางสมมณีปลุกใจอายุ หกสิบเอ็ด ปี ชาวบ้านหมู่ที่สอง ตำบลซับสมอทอด อำเภอบึงสามพัน ซึ่งมีอาชีพรับจ้างเป็นแรงงานก่อสร้าง โดยซื้อลอตเตอรี่ตามความฝันหมายเลข หนึ่งสามสอง เก้าศูนย์สาม จำนวนสองใบ เจ้าตัวเผยความฝันว่ามีคนแก่มาเข้าฝันให้ตนเองนำไข่แปดฟองพร้อมข้าวสารไปขึ้นหิ้งพระแล้วจะมีโชคจึงตีเลขคนแก่เป็นเลขเก้า ไข่มีแปดฟองตีเป็นเลขแปดและเลขสาม ส่วนไข่ไก่เป็นใบกลมๆตีเป็นเลขศูนย์ จากนั้นได้ซื้อลอตเตอรี่จากคนที่รู้จักกันที่เดินมาขายให้โดยหวังเพียงว่าถูกเลขท้ายสามตัวเพื่อจะได้มีเงินไปจ่ายค่าเทอมของหลานทั้งห้าคนที่ตนเองได้ผัดผ่อนเอาไว้แต่ท้ายที่สุดกับโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสองใบรับเงินสิบสองล้านโดยเงินที่ได้จะนำไปทำบุญสร้างวัดใช้หนี้ที่มีอยู่แบ่งให้ลูกๆและเก็บไว้ในบั้นปลายชีวิตคุณยายบอกวิธีดึงดูดโชคลาภทำเองง่ายๆอยากปังต้องทำนั่นก็คือเคล็ดลับบูชาไข่แปดฟองบนข้าวสารหนึ่งถ้วยดึงดูดโชคลาภเงินทองมีกินมีเก็บไม่ขาดสายสิ่งที่ต้องเตรียมหนึ่งไข่ไก่เลือกเบอร์ใหญ่สุดแปดฟอง สอง ข้าวสาร สาม ภาชนะใดก็ได้ที่ใส่ข้าวสารและไข่แปดฟองได้พอดี วิธีทำนำไข่แปดฟองวางไว้บนภาชนะใส่ข้าวสารวางไว้ทางทิศเหนือของบ้านหน้าพระโต๊ะทำงานไม่ต้องจุดธูปกล่าวว่าขอให้ไข่ดึงดูดโชคลาภการงานการเงินไหลเข้ามาเยอะๆหลังจากนั้นกล่าวคำบูชาให้ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะต้องเปลี่ยนไข่ใหม่ทุกเจ็ดวันและเปลี่ยนไข่ทุกครั้งหากมีโชคสามารถนำไข่ไก่มาประกอบอาหารได้แนะนำให้ใช้ไข่ไก่เบอร์ใหญ่ที่สุดในการบูชาเป็นการดึงดูดโชคลาภเงินทองจากแปดทิศมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับนอกจากวิธีบูชาไข่ไก่แล้วเรายังมีวิธีทำบุญให้ได้ผลเร็วที่สุดมาฝากท่านผู้ฟังลองมาติดตามรับฟังกันครับหนึ่งการถือศีลห้าการถือศีลห้าเป็นประจำจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาและจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงามครับการทำความดีและไม่เบียดเบียนใครถือเป็นการทำบุญกุศลที่ได้อานิสงส์มากเป็นผลให้เกิดความโชคดีและการแก้เคราะห์ลดกรรมได้การถือศีลห้ามิได้ขาดเป็นใบเบิกทางไปสู่ความเป็นอริยเจ้าเห็นไหมล่ะครับแค่คิดจะถือศีลห้าก็มีเรื่องดีๆมารอเราอยู่แล้วสองการถือศีลแปดจะช่วยเสริมดวงและแก้เคราะห์ได้เช่นเดียวกับศีลห้าแต่การถือศีลแปดนั้นปฏิบัติได้ยากยิ่งถ้ากำลังใจไม่ถึงจริงๆจะทำไม่กี่วันก็เลิกได้ครับและเมื่อปฏิบัติได้สำเร็จจะได้กุศลแรงมากกรรมไม่ดีจะชะลอตัวปฏิบัติแล้วยังช่วยเสริมดวงเสริมอำนาจบารมีส่วนใหญ่คนที่ถือศีลแปดเป็นประจำเมื่อมีโอกาสจะทำอะไร ก็ทำมาค้าขึ้นมากกว่าปกติครับ สาม การกินเจเพื่อลดละชีวิตสัตว์ ซึ่งได้อานิสงส์ผลบุญสูง และเราควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ว่าเจ็ดวันก็ทำให้ครบ วันเกินไม่เป็นไร แต่อย่าให้ขาด อาจตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระหรือปฏิบัติในทุกวันเกิดของตัวเองในแต่ละเดือนก็ได้ครับ สี่ การไหว้พระและถวายดอกไม้ธูปเทียน รวมไปถึงการปิดทองคำเปลวและเครื่องหอม ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง มีความเจริญก้าวหน้า อันนี้คงไม่ต้องอธิบายมาก โดยผลบุญเห็นเห็นกันอยู่แล้วครับ ถ้าเราทำเป็นประจำ ด้วยจิตใจปรารถนาที่จะทำจริง เมื่อสิ้นอายุขัยจากมนุษย์ไป มีสิทธิ์ได้เป็นเทวดานางฟ้าอย่างแน่นอนครับ ห้า ถวายน้ำมันตะเกียงเพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงของชีวิต เช่นเดียวกับความสว่างของตะเกียงทำให้พ้นจากความมืดมิดทั้งการดำเนินชีวิต รวมทั้งปัญหาและความคิดที่สว่างไสวไม่อับจนหนทาง อันนี้อานิสงส์เห็นทันตาเลยครับ ถ้าเราได้ไปเติมน้ำมันตะเกียงที่น้ำมันใกล้หมดแล้ว หรือเหลือน้อย อาจจะลองไปตามวัดต่างๆได้ ถ้าท่านเห็นน้ำมันตะเกียงอันไหนใกล้หมดท่านจะเติมน้ำมันในตะเกียงนั้นเยอะเป็นพิเศษ เพื่อที่คนข้างหลังจะได้นำธูปเทียนมาจุดต่อได้อีกมากมาย หก การถวายสังฆทานเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยเชื่อว่าสิ่งของที่จำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็ราบรื่น ไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่ อุดมสมบูรณ์ ไม่ขัดสน ถ้ามีโอกาสขอให้ทำทุกเดือนนะครับ การถวายสังฆทานนี้เป็นบุญหนุนส่งมากครับ เจ็ด การหมั่นไหว้พระสวดมนต์ ไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะทำให้พบความสุขความเจริญ เกิดความสุขทางใจว่ามีที่พึ่งพิง ยึดเหนี่ยวจิตใจ นำมาซึ่งกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และรู้สึกเสมอว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองถึงแม้เราจะมองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นเรานะครับท่านจะคอยช่วยเหลือให้เราในเมื่อเราดวงไม่ค่อยดีหรือหาทางออกไม่ได้ท่านจะมาช่วยเหลือเราเสมอแต่ท่านก็สามารถช่วยได้ไม่เกินบุญบารมีของเรา แปด การทำบุญปล่อยสัตว์เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นถือว่าได้บุญแรงจะต้องทำด้วยความตั้งใจจริงเช่นการซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อยหรือไถ่ชีวิตวัวควายจะได้บุญแรงขึ้นไปอีกถ้าได้ไถ่ชีวิตวัวควายที่กำลังตั้งท้องอยู่ถือว่าได้ช่วยถึงสองชีวิตในคราวเดียวกันเพื่อมอบให้ชาวนานำไปใช้ประโยชน์ต่อไป หรือปล่อยปลาในตลาดที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อยน้ำยามมีเคราะห์มีภัยก็จะแคล้วคลาดเพราะแรงบุญที่ได้ทำให้เขาแคล้วคลาดผลบุญนี้ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดภัยและพบความสุขความเจริญในชีวิตลองทำดูครับ เก้า การทำบุญให้ทานเป็นการรู้จักเสียสละทรัพย์ของตนเองและแบ่งปันให้ผู้อื่นซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้ต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วยไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาหรือให้ทานแด่ผู้ยากไร้เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจอันไม่ยึดเหนี่ยวไม่ยึดติดความไม่โลภผลบุญจึงนำให้มีแต่ความราบรื่นยามมีเรื่องติดขัดจะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุนล้วนแล้วแต่เป็นบุญส่งเสริมให้ชีวิตมีโชคมีทรัพย์และมากด้วยบารมี สิบ การทำบุญโลงศพซื้อโลงศพบริจาคให้แด่ศพอนาถาไร้ญาติจะได้อานิสงส์แรงยิ่งขึ้นการทำบุญเช่นนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่งสามารถต้านข้อภัยหนักๆและผ่อนหนักเป็นเบาได้ สิบเอ็ด พิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทานจัดพิมพ์เองหรือร่วมบริจาคสมทบทุนการพิมพ์กับผู้อื่นก็ได้เป็นการเสริมดวงให้มีวาสนาบารมีเพื่อให้ปัญญาสว่างหมดทุกข์หมดโศกไม่มีข้อร้ายมาก้ำกลาย สิบสอง บริจาคค่าน้ำค่าไฟจะช่วยให้ชีวิตราบรื่นหมดทุกข์หมดโศกประสบแต่ความโชคดีถ้าในเรื่องทำธุรกิจก็อาจทำให้เราได้เห็นแสงสว่างในชีวิตเห็นช่องทางใหม่ๆทำให้คิดอะไร ได้ปลอดโปร่งยิ่งขึ้น สิบสาม ซื้อข้าวสารถวายวัดเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าตามสถานสงเคราะห์เป็นการสั่งสมบุญบารมีเพื่อให้ชีวิตมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และเพียบพร้อมด้วยบารมี สิบสี่ การตักบาตรร่วมขันกับผู้อื่นหรือทำบุญร่วมกับผู้อื่นไม่ว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์หรือหนทางอื่นจะส่งผลให้เจอเนื้อคู่ดีๆดวงชะตาแข็งแกร่งเกื้อกูลซึ่งกันและกันและจะได้แต่เพื่อนที่ดีในชาตินี้ มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับซึ่งการทำบุญนี้จะส่งผลให้เจอแต่เรื่องที่ดีทำให้เราทำความดีและเรามีความสุขที่ได้ทำแต่ต้องดูเงินในกระเป๋าก่อนที่เราจะทำทำแล้วต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ